สวัสดีครับ
โอ้โหคนดูสามล้านคนอะ
โอ้พวกเรา famous
สุดๆดูหน้าฉ่ำมากเลยไฟดีจัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เนี่ยเปิดมาก็ติด skinship แล้ว
ที่นั่งมันไม่พอ
โซฟากว้างมาก
น่ารักมาก
เฟรมมันไม่พอ
เออ ได้ได้ได้
สวัสดีค่ะ Hello good evening
เออ inter fan หน่อยค่ะอ่ะ hello ค่ะ
ค่ะ Hi the fan
Hi Hi in the fan
What are you doing today ค่ะวัน
Hi ค่ะ
นี้มาทำอะไรกันเอ่ย
How are you วันนี้เราทำอะไรกันคะ
ภาษาไทยแล้วเหรอ
อืมหาละ
วันนี้เรามาไลฟ์กัน
ครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวมา recap อี พี
อี พี
ตอนนั้นเรา recap ไปถึงห้าเนาะ
หก ถึงใช่
ใช่
วันนี้มา recap อี พี หกถึงเก้า
ครับผม
พร้อมกับงานเลยนะคะเร็วๆนี้
พร้อมกับอะไรคะ
พร้อมกับโปรโมท <laughs> พร้อมกับอะไร
งานอะไรคะ
งานงานอะไรอ่ะ ไม่ถึงอะไร อ๋อพอ
งานกดบัตรพรุ่งนี้คุณ
พร้อมกับมาโปรโมทงานกดบัตรของพวกเราค่ะ พรุ่งนี้ Final อี พี Fan Meeting ค่ะ
ใช่ us us Final อี พี Fan Meeting ค่ะ
ใช่ค่ะ
กดบัตรพรุ่งนี้แล้ว
ใช่ค่ะ
กี่โมงครับ
สิบโมง
สิบโมงตรงที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะ
ที่ ใช่
ใช่ แล้วก็กดบัตรเพื่อมาเจอพวกเรานะคะใน อี พี สุดท้ายของพวกเรา
ใช่
วันที่ ห้า เมษายนนะคะ
ใช่ ใครมาก็กดใจกันไว้เลย
นี่
นี่ ก่อนจะกดบัตร กดใจกันเลยครับผม
ถูกใจสิ่งดี อ่ะ พรุ่งนี้จะตื่นมารอดูกันไหมคะ
ค่ะ พรุ่งนี้จะตื่นมารอดูเลยว่าบัตรจะขายหมดไหม
จะตื่นมา คือกดบัตรสิบโมงเราตื่นตีสองอะ
โอ้โหจริงป่ะ
คือรอ รอเล่น
คือคือพี่ไม่ตื่นแน่นอน
ไม่ตื่น
เพราะว่าเวลานั้นจริงๆพี่ยังไม่นอนเลย
ใช่พี่จะตื่นมาเก้าโมง คอยดูก่อนว่า ใครจะกดบัตรไหม มีใครตื่นเต้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าแบบบัตรเหลือเรากดเองเหรอ
ใช่ใช่บัตรเหลือเตรียมแล้ว บอกแม่แล้วเอามาให้หมดญาติ
ว่ากด
ทางตระกูล ใช่
ญาติน้อยทำไง
เดี๋ยวเอาเพื่อนมาด้วย
อ่ะ โอเค มา ก่อนจะไปเจอพรุ่งนี้ซีรีส์ อี พี สิบ แล้ว
ใช่
ค่ะ
recap กันหน่อยดีกว่า ครั้งที่แล้วเรา recap กันจนถึง อี พี หก แบบ อี พีห้า
ค่ะ
ก่อน
อี พี ห้า
เออ มาวันนี้มาคุยกันต่อถึงหกถึงเก้า
โอเค ก็ อี พี หกเนาะ
ตูมไหม
ตุ้ม
ตูมตามไหม
ตุ้มตามเรื่องอะไรบ้าง
เรากลับมาจากแคมป์ไง
อ๋อ เป็นซีนที่วันนี้ชอบด้วยนี่ อี พี กลับมาจากแคมป์
ก็ชอบ มันเป็น
ใช่ไหม
love scene
อืม
แรก
อ่ะ love scene แรกที่เล่นด้วยกัน
ที่ ที่ออกจาก safe zone ของดอกรักและแพม
อืม อืม ใช่ใช่
ใช่ เป็นความมวล มวลอะไร
มันความแบบทั้งอึดอัด
แต่ก็
แต่ก็
อยากลอง
รู้ว่าเสียงแต่
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้อง
ขอลองหน่อย
ใช่เป็น
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
feel นั้นค่ะ แล้ว อี พี เจ็ดล่ะ อี พี เจ็ดเป็นยังไง
อี พี เจ็ดหรอ อี พีเจ็ด
ฉ่ำเลยอะ อีพีเจ็ด
มีอะไรนะอี พี เจ็ดขอนึกก่อน คือหวานเลย
แตงโมแตงโม
พอพอรักกันปุ๊บ
แตงพูดแตงโมสามครั้ง
แตงโม แตงโม แตงโม
ไม่สนุกเลย
อ่ะพูดแตงโมสามครั้ง
แตงโม แตงโม แตงโม
เนี่ยไม่สนุกเลย
เออ
พี่ไม่ชอบก๊อปหนูเนาะ เออ
ไม่ก็คือ อี พี เจ็ดก็คือแบบว่าเราแบบ
อืม
เปิดใจกันแล้วไง
อืม
ว่าเออเราแบบว่าชอบกันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้
อืม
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 ย แล้ว
แล้วมีอะไรคะชุดนอนได้นอนไหม
ได้นอน
นอนนอนได้นอนได้นอนได้นอน
ได้นอนอยู่นะได้นอนมันมีปลุกอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า ได้นอนอยู่นะ
หลับอยู่หลับอยู่
รู้หรือเปล่าว่าคุณได้รับฉายาด้วยนะคะจากอีพีนั้น
ฉายาว่า
โจรขโมยกระดุม
โจรขโมยกระดุม
อืม
นี่กำขโมยกระดุมนี่เหรอ
ใช่
ก็นี่มาขโมยกระดุมนี่ก่อนปะ
ว้า
ไม่นะคะ
ว
อ้าวเหรอ
ยอมรับอยู่เฉยๆเลย
แล้วใครเอ่ยที่อันเนี้ย
ดูโดนพี่แพมแก๊สไลท์
คือกระดุมที่หายไปเหรอ
ใช่ พี่แพมเด็ดออกไป
อ๋อ อืม
ใช่
มันกระดุมไม่จะเป็นต่อไป
ไม่ไม่จำเป็นต่อไป เหมือนพี่มี่แหละกำกระดุมไม่ค่อยจำเป็นเนาะ
โอเค อืม ใช่
เสื้อเชิ้ตมีกระดุมสิบเม็ดติดกี่เม็ด เม็ดเดียว
เม็ดเดียวของจริงกระดุมไม่เคยได้ทำงานนะคะ
ใช่
ใช่
ช่วยพี่ใส่
ค่ะ
อันชีวิตจริงแล้วเหรอ
ไม่จริงหรือ
จริง
อ๋อ
ไม่จริง
จริง
มีซีนที่
ครับ
ถึงไหนนะ
น่า เอออ่ะกินแตงโมไหม
อืม อ่าซินแตงโมซินแตงโม
แตงโมไง แตงโม แตงโมแตงโมอ่ะ
ใช
เออ่น่ารัก
ก็หลังจาก อี พี หกก็รักกันเวอร์เนาะ
ก็รักกันฉ่ำก็แบบ
รักกันฉ่ำ
แตงโมกันฉ่ำ ใช
หวานฉ่ำ
่ หวานตั้งแต่ต้นยันจบเลย
จริงชอบอี
อืม
พี เจ็ดนะ มันแบบว่า
มวนดีมากเลย
หวานไม่จบไม่สิ้นอะแบบ
อืม
เฮ้ย รักกันอีกแล้ว เฮ้ย รักกันอีกแล้วเฮ้ย
รักกันอีกแล้ว
เฮ้ย
ดีปะ
ดีดีดีชอบ
อืม
ชอบ แบบว่า เป็น อี พี ที่ยาวนาน เป็น อี พี ที่รู้สึกว่า โอ้ ยังไม่จบ อู้ ยังไม่จบ
โอ้ยยังมีอีกเหรอ
ยังมีอีกหรอ อะไรอย่างเงี้ย
ถูกใช่ต่อไป
เออ อืม
อี พี แปดเป็นยังไงเอ่ย
อีพีแปด อี พี แปด เป็น อี พี ที่พี่กวีรู้ความจริง
ว่า
ว่าน้องสาว
ก็แฟนเก่า
แอบคบกับแฟนเก่าของพี่ไง
อืมแล้วก็เป็นการเปิดตัวใช่ก็เป็นการเปิดตัวที่แบบไปหายายก็แบบนี่
ใช่ไหม อืม เออ แล้วก็เราก็เลยแบบ พอเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างก็พาดอกรักไปเปิดตัวกับที่บ้าน ใช่
ใช่ แล้วก็ กินก้านกะเพรา
อืม ใช่
คือซีนนั้นหนูกินจริงนะคะ
ใช่
เพื่อเพื่อความสมจริง
อืม
แต่
หนู
อืม
หนูไม่กินเนื้อ
หนูไม่กินเนื้อด้วยหนูก็เลยต้องกินก้านจริงๆใช
เออเพราะว่าอันนั้นเป็นกะเพราเนื้อจริงๆ อืมวันนี้ไม่กินเนื้อนะคะทุกคน
่ ก็เลยกินก้านเลย
ก็เลยต้องกินก้านกะเพราจริงๆ นี่แน่โดนลงโทษ
แล้วก็มีการเปิดเผยปมที่แท้จริงของพี่เนเน่ว่าทำไมพี่เนเน่ถึงแบบดุ
อ่า
อืม
ก็ อี พี แปดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือมีการเปิดเผยปมของพี่
อืม
ปมพี่เนเน
เนเน่แหละว่าเพราะเหตุใดพี่เนเน่ถึง
่
โกรธเกลียดแค้นบ้านหลังนี้นักหนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็น่
ถึงเป็นแบบนี้เออ ใช เบื้องหลัง
เบื้องลึกเบื้องหลังอดีตของพี่เนเน่อืมใช่ค่ะ
ความแค้น ใช่
ก็ส่วน อี พี เก้าเนาะ
วีก็เป็นไงคะ
ล่าสุดล่าสุด
ล่าสุดก็มีการเปิดตัวน้องอีกคนหนึ่ง
น้องสิงห์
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 ใช่ก็คือเป็น
เล่นเป็นก้อยปะ
เป็นก้อย
น้องก้อยน้อง
น้อง
ก็เป็นน้องเป็น
ก้อย
ก้อย
น้องคุณอีกอ่ะ
ใช่เป็นน้องพ่อลูกพ่อลูกเยอะมาก
คือคุณบ้าน ลูกโด่งมากเลย ใช่ แบบลูกเยอะอ่ะ ลูกลับอ่ะ
ใช่
ใช่
เปิดตัวลูก
แต่รู้
เปิดตัวลูก จะมีอีกไหม
อืม
จะเปิดตัวอีกไหม
แล้วก็เปิดตัวใครอีก
เปิดตัวใครอีก
น้องเต๋า
น้องเต๋า Talk of the Town อยู่นะ
ใช่ เป็น จริงนะคะเขาเป็นเมนตัวหลักอยู่นะ
อืม จริงๆ หลักกว่าเราอีกนะคือ
ใช่ใช่เพราะว่าน้องแบบเป้าปลามาตั้งแต่แบบ อี พี หนึ่งอะ
จริง คือ อี พี เก้าเนี่ย น้องเด่นอยู่นะ เราไม่คิดว่ามันจะเด่นขนาดนั้นนะ
ต้องมีแบบออกงานแล้วนะ
คนถูกใจนะ
ใช
ต้องพาออ่กอีเวนต์เนาะ ร้องเพลงไหม
อืม
ร้องเพลงไหมอ่ะลอง
ร้องเพลง ร้องเพลง
ไปอูอีอาร์ไหม
ไม่ <laughs> อูอีอา เอโอ
<laughs> บายน้องบายบายน้องเต๋า
อืม อืม น้องเต๋า
อูอีอาร์
ก็ดีใจไหมที่ทุกคนชอบ
ดีใจมากที่แบบน้องเต๋าแบบ
น้องเต๋า อืม
เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนค่ะ
อืมอืม
ใช่ก็ฝากขอบคุณแทนน้องเต๋าด้วย
ครับ ชื่อที่ตั้งเอง
ใช่เป็นมัมหมี่น้องเต๋า
ดีอ่ะ เก่งมาก
เนาะ
ครับ
ครับ
ก็ใครยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่งถึงเก้า นะคะ แนะนำให้ไปดูก่อนที่จะดูอี
ใช
พี สิบในวันเสาร์นี้ค่ะ
่ ที่ YouTube เลย จี เอ็ม เอ็มที
ใช่
วี Official
ใช่ค่ะ ก็ไปดูกันได้ว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง พวกเราจะพูดตกหล่นนิดหน่อย
อืม
ค่ะตกหล่น
ตกหล่น
อืมตกหล่นนิดหน่อย
ใช่
ไหนๆก็ spoil อี พี สิบหน่อยไหมล่ะ
สปอย อี พี สิบ หรอ
อ่ะมันยังไงมันยังไง
คือมันมีซีนหนึ่งที่ตราตรึงใจนี่นะ
สิ้นอะไร
วิมันพูดไม่ได้นะ
<laughs> กระซิบกัน
คือคือคือมัน
ปิดเสียงก่อน
สุดๆอ่ะ
คือคือมันเป็น มันเป็นซีนที่ที่คาเฟ่แหละ
อืมอ่ะอ่ะใช่ใช่ใช่
ที่ ที่ ที่พี่แพมแบบไปหาดอกรักตอนที่มันมืดๆแล้วอะเป็นซีนที่รู้สึกว่าจุดเริ่มต้นของความอ่อนไหวของพี่แพมมากอะ
แค่จุดเริ่มต้นอันนี้คือจุดเริ่มต้นเหรอ
คือมันหมายถึงว่าไม่ได้อ่อนไหวในด้านแบบรักกันเรารักกันมานานแล้ว แต่หมายถึงว่า
อืม
ความเปราะบางอะของตัวพี่แพมมันเริ่มแบบเปราะบางมากตั้งแต่ซีนนั้นเป็นต้นมา อืมก็อยากให้ทุกคนไปติดตามดูชอบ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 ซีนนั้น
ใช่ ครับผม
ตอนถ่ายรู้สึกว่าชอบมากค่ะ
ใช่เหมือนกัน
ครับ
อืมอ่ะแล้วก็ยังมีหลากหลายซีนที่น่ารักน่าติดตาม
ค่ะ
ใช่ค่ะก็มีหลากหลายซีนเนาะ
ครับ
ที่น่ารักแล้วก็อาจจะฮอปหรือว่า
อุ้ยมีฮอปขอพูดเลยว่าท้ายเบรกสี่เลิศ
ท้ายเบรกสี่เหรอ
เขินเลิศอ่ะ
หุยมีคน spoil แล้วอะท้ายเบรกสี่ฮอป
ผมผมพูดเลยว่าเลิศ
คือมีฮอปอยู่นะคะ
เลิศมาก เออ
ทุกคนต้องไปติดตามกันพรุ่งนี้
ครับผม
ครับผม
มาไหนๆก็เราพี่มี่เคยออกตัวว่าตัวเองเป็นเจนสี่
เฮ้ยทำไมคะขอดูใกล้ๆหน่อยมีคอมเมนต์อะไรไหม
อ่าพี่มี่เคยออกตัวเนาะ
เอออ่ะอ่านระหว่างนี้อ่านคอมเมนต์กันกันหน่อย
อืม
Hello everybody from Philippines
ไฮ กดแบบพรุ่งนี้อวยพรหน่อยคร
เออัอ่ะ
บ
ขอให้ได้นะขอให้กดบัตรได้แล้วก็มาเจอพวกเรานะคะ
ใช่ครับ
สู้ๆ ทำได้อยู่แล้ว
อือหือ
เพราะ
เพราะ
แฟนคลับเราเก่ง
ใช่ก็อยากให้มาเจอกันแหละ
อูอาอี
หยุดดิรอพรุ่งนี้แหละแล้วก็พรุ่งนี้ก็คือมีกดบัตรตอนสิบโมง
อูอีอาไม่ใช่หรอ ใช
แล้วก็
่
สองทุ่มครึ่งก็มี อี พี สิบ
โหจุกๆเลย
จุกๆอ่ะพรุ่งนี้จุกๆอ่ะ
พรุ่งนี้จุกๆอ่ะ
ได้เมื่อกี้อะไรเจนซีนะคะ
อ่ะค่ะ เนื่องจากว่าพี่มี่เคยเคลมว่าตัวเองก็เป็น Gen สี่เหมือนกัน
ใช่คือที่หนูเป็นเจนซีนะ
เรามีเออเป็น Gen สี่ถ้าถ้าด้วยด้วยพศเกิดแล้วอ่ะ
ค่ะ
ใช่
ตอนต้น
ค่ะจ้ะ
เราจะมีเพลงฮิตใน
อืม
TikTok คือ
อืม
มานะคะ ซึ่งจะเป็นประโยค เรามาเดากันว่าคุณจะตอบสิ่งนี้กันได้หรือไม่
อืม
อ่ะ ประโยคแรกพร้อมหรือไม่
ครับ
พร้อม
ทำไมเท่งทง
ทำไมเท่งทง
ทำไมแท่งท้องไม่สนใจแม่ไปสนใจอีแพนเค้กใช่ปะ
หอแต๋วแตกเหรอไม่รู้ไม่เคยดูอ่ะแต่ว่าอันนี้มันเจนซีจริงเหรอ
ไปสนใจนางแพนเค้ก
มันฮิตมันหนี
อ่า
เออมันฮิตอยู่
repost แมวร้องอยู่เลยช่วงหนึ่งอะแมวมันเล่นอะตลกคนเอาแมวไป lip sync อะ
หรออืมแต่เคยได้ยินอยู่แต่ว่าไม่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 แม่นเท่าเนี้ย
อ่ะวันนี้ได้เป็นหนึ่ง
ซีปลอมไง
นี่อ่ะอันต่อไปกันดีกว่าค่ะ chicken
ชิคเก้นอะไรอ่ะ
chicken
chicken อะไรอ่ะ banana เหรอ chicken banana เหรออย่าโกหกกันนะ
มันยาวกว่านี้ปะใช่
อะไรอ่ะ chicken อะไรอ่ะ
มันเป็นทำนองอะ
chicken อะไร
chicken banana
chicken banana chicken banana
chicken banana chicken banana banana banana
banana banana คือบริบทไหนถึงใช้อันนี้
ฟิลเตอร์อาราบิก
เต้นอาราบิกอืมเหรอวะอ่ะดีๆดิอย่าโกหก
มันฮิตมันฮิตอยู่ช่วงนี้มันฮิต
มันฮิต TikTok หรอ
TikTok ชอบทีอะไรที่มัน
สุดๆอืม
ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่หรอกแต่ว่าก็ตาม feel
แต่ปกติพี่ก็ดู TikTok อยู่นะ
ตาม feel นะแล้วแล้ว feed เราขึ้นอะไรแล้ว feed เราอะ
ฉันคงมีแค่ชีวิตกลางคืนคนเขาตื่นเรานอน เนี่ยขึ้นอะไรแบบเนี้ย
วิธีแสดงความรักคุณบกพร่องอย่างเงี้ยเหรออ่า
ดูปะ เอออะไรประมาณเนี้ยเออเออเออใช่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 
อ่าเข้าใจเข้าใจ
อ่ะ อ่ะข้อต่อไปข้อต่อไป สามสองหนึ่ง
support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะอันนี้พอรู้อยู่ไหม
support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ แหมได้อยู่ได้อยู่
ถ้าอยาก support EmiBonnie ต้องไปกดบัตรไงล่ะคะ
สามสองหนึ่ง
support เอมี่บอนนี่หน่อยได้ไหมคะ
support เอมี่วันนี้หน่อยได้ไหมคะ
ถ้า
ถ้า
ถ้าอยาก support พวกเราสองคนนะคะ ก็ไปกดบัตรได้ที่
ไทยทิเก็ตเมเจอร์นะคะ พรุ่งนี้ สิบโมงตรงนะคะ Us Final อี พี Fan Meeting ของพวกเรานะคะ
ใช่ครับ
moment ที่จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วคือ moment ครั้งแรก ถูกไหม
ครับ
ใช่ ก็อยากให้ทุกคนมา join moment เดียวกับพวกเรานะคะ วันที่ ห้า เมษายน ถ้าใครว่างก็มาดูตอนจบไปกับพวกเรา แล้วก็มาชม่โชว์พิเศษของพวกเราด้วย
ใช มาสร้างความทรงจำดีๆไปพร้อมกับพวกเรา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ครับผม
เก่งมากอ่ะข้อต่อไปกันดีกว่า เรือกล้วย
เรือกล้วย
เขามีไว้ขี่มานั่งซ้อน
กับพี่ซีมาโยกมาโยก
เอ
เ
นี
อ่
ออ
เคยเล่นแล้วเคยเล่นแล้ว
ถ้าลองไม่ได้ใช่เพราะเราเล่นกันตอน อี พี หนึ่งไง
เก่ง
เรา
ใช่
มาก
เล่นกันไปตอน อีพี
ใช่
หนึ่ง อันต่อไป
ครับเฮ้ยห้ามดูก่อนดิคุณ
เฮ้ยแต่อันนี้ไม่มีเฉลยไม่มี
ไม่มันไม่มีเฉลย
เอาเหรอเหรอ
เฉลย คิดว่าตัวเองเป็นคนตลก
แต่พอมองกระจก
โอ้โอ้เป็นคนสวย ใช่
อ่ะลองลองใส่ทำนองสิ
คิดนานนิดนึงเนาะ
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลก แต่พอมองกระจก เขาลองอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่
พูดต่อพูดต่อชอบชอบ
โอ้โอ้
เป็นคนสวย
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 ถูกไหม ถูกแหละ ใช่
เก่งเก่งเก่ง
เก๋เก๋เก๋
อ่ะอันต่อไป
อ่ะมาดูตามทำไม
My lip
My lips like sugar my lip like sugar ใช่ไหม
Like sugar my lip like sugar
ถูกต้อง
อ่ะอันต่อไป
เข้าใจ
R E R
เขายังไม่ทันพูดเลย
อ๋อ
อ่ะเราพูดดูอ่ะอ่ะอันต่อไปค่ะ
โอเค ชื่อพิธีกร
พิธีกรแย่งซีนเอ้ยเดี๋ยวแย่งซีนพิธีกรเก็บเก็บเก็บ
โอเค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 โอ
เขา
เก็บเก็บ
เคโอเค
เป็นพิธีกรไงเขา
อ๋อ
โอเค
มี skill
เขาเป็น
โอเค
พิธีกร
หัวใจพิธีกร
เออเหรอเหรอ หรอ
เข้าใจ
ตอนไหนเนี่ย
อูอีอา
R R L A R A U O E O E O E E
อี
E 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 ใช่ป่าวะเพลงจริงมันร้องไงเนี่ย
เดี๋ยวลองไป
แบบนี้แหละ
เหรออืมอูอีเอเอ
อูอีอูอีอีอา
อีเออีเอเอเออี
เป็ดซะด้วย
เป๊ะด้วย
อ่ะอันต่อไปนี่ไม่ได้แล้วพีกละ
ค่ะ
มันมากกว่า
คำว่า
ที่รัก
นี่ก็คือตอนนี้สามารถฟังได้แล้วที่ Spotify อ่ะ
คือ TikTok mass มาก
ใช่ใช่คือแมนมากอ่ะ เป็นไง
ต้องต้องเซ็นเซอร์ต้องแอปดำเหรอเขาเรียกอะไร
แอปดังไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้ได้ไอจีไม่ไอจีไม่ปิดลูก
ไอ้ไม่ปิดหรอ
ก็คือตอนเนี้ยลง Spotify แล้วอ่ะ
เฮ้ย คือมันมาแล้วไง
มันมาแล้วอ่ะ มันลงวันแรกเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นต้อง
คือแบบ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปฟังกันนะคะ รวมถึงของวันนี้ด้วย
ใช่
ที่เพลง Between Us นะคะ ระหว่างเรานะคะใช่
ใช่ระหว่างเรา
ไปฟังกันได้ เก็บไว้ใน playlist ของ Us ก็คือมีไม่อยากจูบเธอในฝัน
ของพี่ซินตอนนี้เข้าแล้ว
ของพี่ซินแล้วเราก็มีของบอนนี่เนาะ
แล้วก็ Between
Between Us
Between Us
Us
แล้วก็มากกว่าที่รักเดี๋ยวรอ
ใช่ รอเป็นมากกว่า
รอ
เอ้ย
ไม่อยากจูบเธอในฝันเวอร์ชันพวกเราสองคน
ไม่ ในฝันเวอร์ชัน EmiBonnie
ใช่จะมีไหมก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเพราะไม่รู้ไม่รู้
ต้องมีสิ มีไหมคะ
ไม่รู้
มี
มี
มีมีนี่เสียงพ่อบอก
นี่พอพอพอ
มีพ่อ
มี
พอบอก
บอก
มี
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 ใช่มีมีก็เดี๋ยวรอเวอร์ชันพวกเราด้วย
ใช่คร
ค่ะตัอนนี้ก็ฟังใน
บ
YouTube กันไปก่อนนะค
ใช่เลย
แต่มีความแน่นอนว่าอาจจะได้ยินเพลงนี้แน่นอนในงานอะไรคะ
ะ อ่าอาจอาจจะได้ยินเพลงนี้แน่นอนใน
ได้งานเลยค่ะ
Us Final อี พี Fan Meeting ค่ะต้องต้องเราต้องร้องเพลงนี้อยู่แล้วใช่ไหมใช่เป็น
ใช่ โอ เอส ที เนาะ
เป็นเป็นเพลงประกอบก็คือร้องหมดแหละเพลงประกอบสามเพลงเนาะ
เขาหลุดนะ
อ่ะถึง
อย่าหลุด
ใช่ใช่มันก็แหมเขาก็รู้เดาออกนะ
เดี๋ยวนะ แต่มันมาก
สามเพลงนี้รู้อยู่แล้วไง
ใช่ใช่ใช่
เออแต่มันจะมีความพิเศษ
อาจจะมีความพิเศษ
ใช่ ยังไงคะวันนี้
special
อืม
ก็อาจจะแบบใส่ไข่
ใช่
ใช่
ใส่กล้วยไหม
กล้วยก็ได้
อืม
พิเศษเส้นอะไรเงี้ย
อ่า
อืมอ่ะมา
ครับผม
ก่อนหน้านี้แฟนๆมีถามคำถามมาใน Axie เยอะมาก
ครับผม
เรามีเรื่องคำถามให้พวกคุณแล้วค่ะ
ครับ
คุณลองอ่านดู
ถามว่าอะไร ถ้ามีแผนจะไปเที่ยวด้วยกันอยากไปเที่ยวที่ไหนเพราะอะไรคะ ตอนนี้อยากไปเชียงใหม่อืมใช่อยากไปเชียงใหม่
เชียงใหม่
ร้อนๆเลยร้อนๆเลย
ใช่ร้อนๆเลยอยากไปกินข้าวซอยอ่ะ
ร้อนๆเลย
ขับอะไรวะ
ข้าวซอยอ่ะ
ข้าวซอยอ่ะอยากกินข้าวซอยอ่ะ
อยากไปกินข้าวซอยอยากกินฮังเลอ่ะ
อยากกินฮังเลด้วยเหรอ เออที่ชอบกินแกงฮังเลมากอ่ะใช่ใช่ใช่
แกงไงแกงฮังเลเออแกงฮังเลไง
ชอบเหรอตอนไหน
ชอบชอบชอบมากไม่เคยกินให้ดูไงแต่ชอบ
แกงฮังเลใส่มะเขือเทศปะ
ไม่ใส่ดิ
อ๋อ
ใส่เหรอ
ไม่รู้อ๋ออันนั้นน้ำพริกอ่อง
แกงฮังเลมันเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล
น้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว
เออแล้วก็แบบอยากไปไหว้พระอะไรอย่างงี้ต้องหาวันว่างแล้วแหละ
ใช่ อืมจริง
ได้
ใช่ฮะ
คำถามต่อไป อะไรที่ทำให้ EmiBonnie มีความสุขหลังจากเจอเรื่องเครียดๆมาคะส่วนเราในฐานะแฟนคลับได้เติมแท็กทั้งสองหลังจากเจอเรื่องเครียดทำให้มีความสุข
โอ้ยน่ารักอ่ะมีแบบเติมแท็ก
อุ้ยของเราก็อ่านแท็กไง
เอออ่านแท็ก
อ่านแท็กก็หายเครียดดีนะ
อืม
หรือเครียดกว่าเดิม
หมกมุ่นกว่าเดิม
แบบวุ่นกว่าเดิม
เพราะว่าอ่านแล้วติด
ก็มีก็มี ก็มีอ่านแท็กบ้างแล้วก็
ใช่
เห็นทุกคน happy ก็ happy นะคะ
ครับผม
ถ้าในชีวิตจริงมีคนแบบดอกรักมาจีบพี่มี่จะหวั่นไหวไหม แบบดอกรักเหรอ ก็ต้องหวั่นไหวอยู่แล้วปะ
สเปคเลยปะ
สเต็กปะ
สเต็กเหรอคือก็คงก็คงไม่ใช่สเต็กแต่เพราะไม่ใช่สเต็กเนี่ยแหละเพราะไม่ใช่สเต็กเนี่ยแหละเราเลยรู้สึกว่า
อ่า มันน่าสนใจ
น่าสนใจใช่คือเราไม่ได้มีสเปคขนาดนั้นแต่ว่าถ้าแบบมันหลุดกรอบไปจากที่เราเคยเจอเราจะสนใจกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
ครับผม ถ้าเปรียบเอมี่กับบอนนี่เป็นฤดู
เอมี่กับบอนนี่
ฤดู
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 ฤดูคิดว่าแต่ละคนเป็นฤดูอะไรคะทำไมคะ
อุ๊ยคำถามนี้น่าสนใจ
เป็นเอมี่กับบอนนี่ใช่ไหม
อืมEmiBonnie นะไม่ใช่พี่แพมดอกรัก
พี่มี่จะเป็นฤดู
ฤดู
ฤดู
ระดูฤดู
ฤดู
โอ้ย
ฤดู
เขาให้เราสลับกันพูดหรือเปล่า
เอาเหรอให้พี่บอกของบอนนี่เหรอ
เออ
อ่ะลองบอกของกันละกันเด็ก
อ่าบอนนี่ลองบอกมา
ถ้าพี่มี่
อืม
ฤดูอะไรอ่ะมีฤดูอะไรบ้าง
ใบไม้ผลิฤดูร้อนใบไม้ผลิใบไม้ร่วง
ร้อนฝน หนาว
ร้อนฝนหนาว
ฤดูร้อน
ฤดู
ฤดูร้อน
หนูว่าพี่มี่เพราะเขาเป็นคนฮอต
<laughs> เพราะเพราะว่าค่อนข้างจะฮอต
เขาเป็นคนฮอต ตอบเองเลยก็โอเค
เป็น summer girl
ฤดูร้อนไป
Summer Girl ใช่
อ่าใช่ใช่
ไม่ชอบหน้าฝน
หนูชอบ
จริงเหรอพี่ก็ว่างั้นแหละ
หนูเหมือนดอกรักเลยอ่ะ
เออใช่แต่แต่พี่ไม่ค่อยชอบไม่ชอบหน้าฝน
เออเรา แต่ไม่ได้ชอบเล่นฝนแต่ชอบฟังเสียงฝนเฉยๆ
เออเออเออ
แบบเอ เอส เอ็ม อาร์ ตอนนอน
อ๋ออันนั้นอันนั้นก็ชอบฟังเหมือนกันแต่แค่แบบไม่ชอบเปียกฝน
เออ อ๋อ
อืม
แต่ชอบเวลาฟ้ามืดๆ
อ่าอืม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 
feel feel
พี่ชอบฟ้าสีสีส้มส้ม
ไม่แล้วแล้วหนู อ๋อเหรอเหรอ
อืมใช่
เออแล้วสรุปหนูฤดูอะไรฝน
ฝน
พี่มี่ฤดูร้อน
ได้ไหม
ได้ได้
อืมโอเค เอาหมดแล้วคำถาม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราถามเพิ่ม
พี่มี่ เอ็ม บี ที ไอ
เอ็ม บี ที ไอ
ไม่ได้ถามเขาไม่ได้ถามเขาไม่ได้ถามวันนี้นะ
แต่เป็นคำถามที่แฟนคลับก็ข้องใจ
แต่เมื่อเช้าพี่มี่เพิ่งเล่นอีกแล้ว
อืม เพราะว่าเมื่อวานวันนี้ส่งอะไรมา ส่งอีกเว็บมาให้ทำ คือแบบคือเว็บเนี้ยมันอีกอันนึงมันละเอียดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกวันอะโอ๊ย ทุกวันอะวันเช้านี้คุณเติม เอ็ม บีทีไอ
เอ็ม บี ทีไอหรือยัง
หรือยัง ส่วนผมโดน
จริงๆมันก็เหมือนเดิมแหละ
ส่วนผมโดนเติมทุกวันเลย
เออแต่มันเปลี่ยนแค่แบบตัวหนึ่งอะไรเงี้ยของเราเนาะ
ใช่ อืมใช่ใช่ใช่
แต่ก็คาใจแค่ตัวเดียวมันก็เอ้ย หงุดหงิดปะ
นิดนึงรู้สึกว่าไม่ใช่อันนี้ละ
เราเราเป็นตัวอะไรอะ spoil spoil
spoil spoil ไม่ไม่ไม่
สีสีเขียวหรือสีเหลือง
spoil ไม่ spoil ไม่ spoil ไม่บอกไม่บอก
สีสีมัน
ไม่บอกสีก็รู้ดิ อ่ะ
มีตัวที่เราเหมือนกันตัวที่เราเหมือนกัน
อ่ะอ่ะน้องบอกไหม
ตัวที่เราเหมือนกัน
อ๋ออ๋อตัวสุดท้ายอ่า
เออตัวสุดท้ายแต่บอกไหมว่าอันไหน
ไม่บอกไม่บอก ให้ไปเดาอันนี้
เราจะได้มารับรู้ในงานนี้ปะ
เราเหมือนกันแค่ตัวสุดท้าย
เอออ่ะ
ในงานนี้จะเฉลยปะ
ในงาน Us Final อี พี จะเฉลยไหม
เฉลยไหม
คือถ้าเขาถามก็อาจจะพูดแต่เขาไม่ถามหรอกมันไม่เกี่ยวกับซีรีส์ไง
เออก็จริงเนาะ
เดี๋ยวผมใส่เข้าไปในซีดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะถามเหรอ
<laughs> เดี๋ยวทำให้เลย
อ่ะได้ก็
แต่ก็ เอฟ วาย ไอ ว่า เอ็ม บี ที ไอ ก็เปลี่ยนได้ตลอด
อ่ะใช่
แล้วแต่สถานการณ์
อือหือ
ก็มีหลายเว็บอีกอะ
มีคนเฉลยหน่อย เอ็ม บี ที ไอ ไม่เอา I love you นะ
ไม่เอา I love you หรอ
จบเลย อดเล่นมุกเลย I อะไรดีอะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปทำให้ละเอียดก่อน
หนูว่าหนูละเอียดจัดอะ
หนูหนูละเอียดแล้ว หนูว่าหนูเป็นอันนี้แล้ว
หนูว่าหนูเป็นอันนี้แหละ
โอเค หนูพอแล้วเนาะ
หนูพอแหละ
สิ่งนี้
คือหลายคนมาแซวว่าแบบว่าบอนนี่เล่นเพราะว่าได้แต่
อืม อืม
extrovert หรือเปล่า
อ๋อ ไม่
ไม่
ไม่มี
ไม่มี ไม่เคยเล่นได้
ไม่มี เล่นเพราะหมกมุ่น
เล่นพอม
ส่วนตัว
มามีคำถามมา
ค่ะ
ระหว่างผีหลอกกับคนหลอกอันไหนน่ากลัวกว่ากันคะ
ผีอุ้ย
กุ๊กกูเหรอเป็นคนกลัวกุ๊กกูกันไหม
ไม่ชอบโดนหลอกอ่ะ
คน คนหลอกก็ไม่สนุกนะไม่ชอบเหมือนกัน
ไม่ชอบ
แล้ว
ผีหลอกดีกว่า
แล้วเคยมีประสบการณ์ไหม
เขาบอกว่าไหนไหนไม่อันไหนน่ากลัวกว่า
น่ากลัวกว่ากัน
คนดิ
คนหลอกดิ
อืม
ใช่
ขอตังค์หน่อย
ฮะ
ฮะ
หลอกตังค์
หลอกยืมตังค์
อืม
แล้วไม่คืน
น่ากลัวปะ
เจอบ่อยอ่ะ เจอ
อันนี้ deep talk ปะเนี่ย
มีพออยู่
คนหลอกคนหลอกน่ากลัวกว่านะ
คนหลอกหลอกให้รัก
หลอกให้รัก
แล้ว
แล้วก็แล้วก็รักไง
จากไป
อะไรวะเฮ้ย
อ่ะอันต่อไป
วิอะไร
พี่แพมเหรอ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
นี่ไงมันกำลังจะเฉลยปม อี พี สิบป่ะ
เออ
เฮ้ย ไม่รู
ก็เจอกัน อีพี
้
สิบค่ะ
เคมา
แล้วแล้วรักไหมหลอกให้รักแล้วรักไหม
ก็รักไปแล้วไง
อืม จบเลยอ่ะ
ก็จบหมายถึงใครจบ
ดอกรัก
ก็ต้องมารอดูกันซีรีส์
ก็ต้องมารอดูกัน
รอดูกันสาม อี พี สุดท้ายของ
ใช
Us the Series นะคะ
่
โอเคอ่ะ
ค่ะ
อันนี้เคลียร์กันหรือยังคะว่าตกลงใครคือบินนี่
เออใครบินนี่อ่ะ
อย่าบ้า วันนี้ ทะเลาะกันหรือยัง วันนี้คุณมีเรื่องอะไรจะทะเลาะกันหรือยัง
ทะเลาะกันหรือยัง
ใครคือบินนี่
คือจะต้องมีเรื่องสักหนึ่ง
ใคร
ต่อวันเหรอ
ใครแล้วแล้วใครอ่ะอ่ะอ่ะสาระเลย
คือเขาพิมพ์ผิดเฉยๆ อย่าไปว่าเขา
Who is Binny
อืมเอาเถอะ
เหนื่อยแฟนคลับเฉลยไหม
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
มีแฟนคลับว่าบินนี่คือฉันเองเยอะมากเลยนะ
จริงเหรออ๋อเขาเขา
มีแฟนคลับอ้างตัวว่าเป็นบินนี่กันเยอะมาก
อ๋อ
อืมเพราะเขาอยากให้แบบเป็นเอมี่กับอยากแบบมีพี่แพมของตัวเองไง
อ๋อ
ใช่
บินนี่บินนี่
เห็นบินนี่หลายคนอยู่นะ
จริงปะแสดงตัวหน่อยไม่เห็นเลยอ่ะ
มาเจอกันหน่อย มาเจอกันหน่อย
อืม
ยังไม่เห็นเลย
โอเคว่ากันกันนั้นบิน
บิน
อ่ะ
นี่ค่อยมา
โอเค โอเคโอเค โอเค
มี inter fan ถามมาค่ะ Can you describe each other in three words อธิบาย
Three words เหรอคะ
สาม สามคำ
Unique
อือหือ
อ่ะแล้วอธิบายพี่บ้างดิ
Goofy
Goofy เหรอ
อืม
ยูว่า Goofy เหมือนกันแหละ
Sensitive
อืม
อืม
Clingy ไง
อู้
Clingy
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 อืม
ใช่ Clingy Goofy Unique
Cool
Cool
Cool cool
Cool เหรอ นี่นี่เหรอ
เคมาครับ
ก็ cool อยู่
เดี๋ยว
แล้วหนูอะ
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วไง
พูดสามอันแล้ว
ก็เนี่ยสิอือหือ
ไม่มีแบบ beautiful
Beautiful มีมีมี
ไม่มี
Beautiful yeah
Yeah.
มา อันนี้ What does Emi Emi do to unwind after a long day คะแบบว่าหลังจากวันที่เหนื่อยหน่ายแล้ว เราจะแบบวันที่เหนื่อยมากๆ เราจะทำอะไรให้เราผ่อนคลาย
แน่นอนว่าเช่นวันนี้
คือ
eat
eat
แฟตอะ
ใช่
eating sleeping
eating and sleeping
อือหือ
ครับ
วิเขาถามว่าถ้าเอมมี่กับบอนนี่มีน้องสัตว์เลี้ยงเนี่ย จะตั้งชื่อว่าอะไร
อุ้ยของหนู
อุ้ย สัตว์อะไรอ่ะ
วาซาบิ
อุ้ยทำไมอ่ะเผ็ดอ่ะกบเหรอ
ฮะ
ฮะ
มันเขียวไง
จะจะเลี้ยงอะไรจะจะเลี้ยง
อะไรสัตว์
หมา
อะไร
ชื่อวาซาบิ
เป็นเพื่อนโชยุเงี้ยหรอ
ใช่เป็นเพื่อนกับโชยุตระกูลซูชิ
อืม
ทำไมอ่ะอ๋อวาซาบิ
อ่า
ทำไมไม่ชื่อแซลมอนอ่ะ
ก็มีพี่ชื่อโชยุไง
ก็ได้
น้องชื่อวาซาบิ
อยากเลี้ยง อยากเลี้ยงเบอร์นิส
เบอร์นิสคืออะไรอะ
หมา
หมาคือชื่อพันธุ์หมา
พันธุ์เบอร์นิส ใช่
อ่าฮะ
ลองไป search กันได้นะคะ เบอร์นี้เหมือนบอนนี่มาก
จริงเหรอ
จริงเหรอ
เหมือน
ขอเปิดให้ดูหน่อยดิเบอร์นิสคืออะไรอะ
คือที่มันมีคิ้วอ่ะแต่ว่าชื่ออะไรดีอ่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไรตั้งชื่อว่าอะไร
ไม่ออกที่มันเป็น
แครอทไหมตั้งชื่อแครอทอืมขำอะไรอ่ะ
ทำไมต้องชื่อแครอทอ่ะทำไมทำไม
ไม่รู้ก็นึกถึงเป็นอย่างแรกอะแครอท
แต่เบอร์นิสไม่เหมือนแครอทนะ
เป็นไงอะเบอร์นิส
อันนี้
ตัวนี
หร้อ
น่ารักมากตัวใหญ่ๆอ่ะ
อันนี้
โอ้โห
ชอบหมาตัวใหญ่มาก
คือน้องสามขวบน้องอายุสามเดือนอะตัวเท่าบอนนี่อะ
จริงเหรอ
น้องตัวใหญ่มาก
อุ้ยชื่ออะไรดีอ่ะทุกคนช่วยตั้งหน่อย
ชื่อ ชื่อว่าจิกโช
ลูกหลานคนจีนจัด
มีแต่เครื่องจิ้มอ่ะ คือเขาชอบจิ้มไง
เออชอบจิ้มเหรอ
เออเออเออเป็นแบบแบบสีมันคล้ายๆแบบ
มีแต่เครื่องจิ้ม เออ อ่ะ
อ่ะดูซีอิ๊วเนาะอ่ะชื่อซีอิ๊วไป
ดำดำน้ำตาลอะซีอิ๊ว
ซีอิ๊ว
เออเอออะ
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วจิกโชโชยุ
ซีอิ๊ว เออ
เฮ้ย
อะไรอย่างนี้
เฮ้ย
น่ารักน่ารัก
เออ
น่ารักน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักค่ะ
แต่วาซาบิเมื่อกี้สุดละ
วาซาบินี้มัน
พร้อมแล้วที่จะมาจิ้ม
เออ
มีแอบเผ็ดนะวาซาบิ
แอบแอบแซบ
แอบแซบแอบแซบ
แอบแซ่บแอบแซ่บ
แอบแซบ
อ่ะ
ชื่อเต่า
ชื่อเต๋าไปขับพูดเลย
เอาไหมชื่อเตามันเรียกยากอ่ะเตามันเรียกยากมากแบบ
ทำไมนั้นชื่อนั้นชื่อเต่า เต่ามานี่ลูกมาเต่า
เตาเตามันยากอ่ะ
ไม่หรือว่าแบบรักเต๋าไหม
อ่ะรักเต่าไหมเต่ารักเตงนะตัวเองตัวเอง
รักเตาไหมเตงเงี้ยเหรอเตารักเตง อืม
แฟนคลับอินเตอร์เขาจะ
ยาก
get ปะ
ไม่อ่ะ
มีไหมคะ
มาค่ะ
ครับก็สุดท้ายนี้ก็
ว่าสุดท้ายนี้
เลยเหรอคะ
ฝาก Final อี พี ไปด้วย นะคะ
อืม
ก็กดแบบพรุ่งนี้แล้ว
ตื่นเต้น มาก
ตื่นเต้น
Us Final อี พี Fan Meeting
Us Final อี พี Fan Meeting ของพวกเรานะคะ ก็ อยากให้มาดูตอนจบด้วยกัน
ใช่
ค่ะ แล้วก็พร้อมชมโชว์พิเศษจากพวกเรา แล้วก็ยังมีนักแสดงอื่นๆนะคะ
ใช
ที่
่
จะมากันหมดเลยค่ะทุกคนเลยพี่ซิง
ทั้งใครเอ่ยพี่ซิงวิลมิม
วิวมิมพี่แซมมี่พี่สุดยอดพี่เลโอค่ะ
พี่แซมมี่ พี่สุดยอดพี่เลโอมากันครบแก๊ง
มากันครบครบแก๊งของ
ครบแก๊ง
Us รักของเราเลย
ใช่
พี่ฝนด้วยน
ใช่ อ่
พี่ฝนก็
ะ
า มีผู้พ่วงกับด้วยค่ะ
มาค่ะมาพูดคุยกับพี่ฝนกันนะ พี่มี่น่าจะอยากคุยกับพี่ฝน
ใช่ค่ะใครมีอะไรสงสัยก็ถามพี่ฝนได้เลย ใช่
ใช่แล้วพี่มี่
อืม
พี่ยังไม่มี ใช่
ใช
ใครสงสัยอะไรก็แบบในซีรีส์เป็นอะไรทำไมต้องอย่างนี้อะไรเงี้ย
่
ถามพี่ฝน
ก็
ได้เลย
ถามพี่มี่ได้ไหม
ไม่ได้ พี่มี่อาจจะให้คำตอบที่ไม่ดีที่สุด
อ่า อ๋อ
ให้พี่ฝนตอบให้ก่อน
ครับ
ค่ะ ก็พรุ่งนี้กดบัตรแล้วสิบโมง
สิบโมงนะคะสิบโมงเช้าตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลย
ครับ ใช่ ที่ Thai Ticket Major ทุกสาขานะคะ ก็คือหมายถึงว่าต้องไปซื้อหน้าตู้เหรอคะหรือว่าแบบยังไง
ใช่
ในเว็บก็ได
ในเว็บไซต์
้
ในเว็บ
ไทยทิคเก็
ในเว็บ
ก็กด
ตเมเจอร์ ดอทคอม
ได้ใช่
เงี้ยเหรอคะอ่าโอเคได้ค่ะ ก็ ฝากไว้ด้วยนะคะ Us Final อี พี Fan Meeting ของพวกเรานะคะ
อือหือ
มาดูกันเยอะๆนะคะ
มา เก่งมาก
ครับไว้เจอกันครับ
ไว้เจอกันเดี๋ยวจะไปตั้งใจฝึกซ้อมโชว์
อือหือ อืม โอเค เก่งมาก บ๊ายบาย อ่ะ หนูปิดแล้วเลย
บ๊ายบาย
อ๋อ พรุ่งนี้อย่าลืมมาดู อี พี สิบ ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะสองทุ่มครึ่ง Hashtag
แฮชแท็กซีรีส์เลยนะคะ
Hashtag Series Us the Series อี
Series The Series อี พีสิบ
พีสิบ ค่ะ
อะไรปะ อันนี้ปะ
ไม่รู้อะ มาดูกันเยอะๆนะคะ
ใช่
วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายครับ
บายบาย Goodbye
ปิดยังไงอะ
ใกล้บุตร
กากบาทค่ะ
กากบาทเหรอ
See you.
บาย